สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆเช้าวันจันทร์ครับมื้อนี้เช้าวันจันทร์เว้าวันทำงาน มื้อแรกของสัปดาห์ครับ ตื่นเช้ามากะคือเก่าครับมาเก็บเป็ดเก็บไก่ แต่เช้าแล้วก็สิไปเก็บไข่เป็ดคือเก่าครับ เป็ดช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยว ก็บ่ตกเดี๋ยวร้อนอบอ้าว เป็ดก็บ่ค่อยไข่ครับบ่ค่อยกินอาหารปานใด วิธีสังเกตง่ายๆคือเป็ดถ้าเป็ดบ่ค่อยกินอาหาร แสดงว่าไข่เริ่มลดแล้ว ไข่สิลดแล้ว เทอาหารให้กินตอนเช้าตอนแลงก็เหลือครับ กินบ่หมด ไข่ก็สิเริ่มลดแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็สิไปเก็บไข่เป็ดในคอกครับ ไข่เป็ดในคอก เบิ่งกันครับว่ามื้อนี้สิได้ไข่เป็ดจักฟอง ในนี่ก็มีมาไข่อยู่นี่ฟองหนึ่ง ไข่อยู่นี่ฟองหนึ่ง หนึ่งครับหนึ่ง ฟอง ต่อไปก็เข้าไปเบิ่งในคอกเป็ดครับว่าสิมีไข่จักฟอง ดูกันครับ ไข่บ่ทันแล้วก็หลายตัวอยู่ครับกำลังสิเข้ามาไข่สายๆมีสองสามตัวครับนี่ กำลังสิเข้ามาไข่ เดี๋ยวเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้สิได้ไข่เป็ดจักฟอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ฟอง สี่ครับเพิ่นนี่มาหยังน้อนี่มาไข่บ่ มาได้ไข่บ่เพิ่นนี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด นี่ไข่ไข่ครับนี่ไข่อยู่ฟองนึง สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ยก บ่มีแล้ว ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า ทีนี้ฟองแตกฟองหนึ่งนะครับนี่ แตกฟองหนึ่งครับ ไอ้แตกฟองหนึ่งที่เปลือกบางครับ แตกไปฟองหนึ่ง แตกเปลือกมันบาง หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ดแปดแปด แปดเก้าเก้าสิบ เก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสาม เก้าสิบสามฟองครับ ที่มีมาไข่เพิ่มเพิ่มอีกหลายถุงครับเห็น ออกมาเมื่อเช้า สายๆยังมาเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งครับ ก็ได้เก้าสิบสามฟอง ที่ย่างออกมาข้างนอกครับ ที่กลับบ้าน ย่างข้างนอกมีอีกฟองหนึ่งครับเป็นเก้าสิบสี่ครับ ฟองไงครับฟองฟองไงเลยครับนี่เพิ่งไข่เมื่อกี้นี่ ที่ตัวสีโดดออกมาจากข้างนอกเมื่อกี้นี่ครับ เก้าสิบสี่ หลังจากที่ แล้วออกมาเบิ่งก็มีฟองหนึ่งครับ ฟองหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งข้างในเราเป็ดกันครับ ยังเขาว่าเบิ่งข้างในก็มีอยู่นี่ฟองหนึ่งครับฟองแอร์อยู่ ฟองหนึ่ง เดี๋ยวเราเลาะเที่ยงยังมาเบิ่งใหม่ครับว่าจะมีไข่เพิ่มบ่ เลาะเที่ยง ตอนบ่ายๆมาเบิ่งก็มีอีกหน่วยหนึ่งครับหน่วยหนึ่ง ไข่ใส่ขี้ตม หน่วยหนึ่งครับ อีกหน่วยหนึ่งครับ ใหญ่อยู่เดี๋ยวไปล่างเอาครับ ล่างเอา โอ้มาเบิ่งในคอกก็ เห็นมีอยู่อีกสองฟองครับสองฟอง สองฟอง สองฟองครับนั่นเลย สองฟอง มื้อนี้ก็ได้ไข่ทั้งหมดก็ ถ้ารวมหน่วยแตกพร้อมก็สิร้อยฟองร้อยฟองพอดี ไข่เป็ดมื้อนี้ก็เก็บได้ทั้งหมดเก้าสิบเก้าฟองครับเก้าสิบเก้าฟองก็ไข่เริ่มเพิ่มแล้วครับ ถ้ารวมรวมหน่วยแตกพร้อมก็เป็นร้อยพอดีครับ เป็นร้อยถ้ารวมหน่วยแตกพร้อม ไข่ก็เริ่มเพิ่มขึ้นแล้วครับเริ่มกลับมาเพิ่มขึ้นแล้ว สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ